พี่ๆยังจำพี่พงษ์ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์จากสระแก้ว แล้วมาเรียนซ่อมเครื่องตัดหญ้าในโครงการทรัพย์สิริวิทยาได้ไหมครับ วันนี้พี่พงษ์มีปัญหากับงานที่ตัวเองทำเป็นประจำอยู่ และไม่มีรายได้มา 2 วันแล้ว จึงมาขอทำงานที่ร้านทรัพย์ศิริ Online ที่ตอนนี้ร้านก็ยังปิดไว้อยู่แล้ว
ครับ ปิดอยู่ผมก็วิ่งนี้สองเดือน เพราะว่าแต่ว่าจะกลับ20นี้ว่าจะกลับ
2 เดือน
ไปสัก4 วัน
ล่าสุดกลับเมื่อไหร่
ล่าสุดไปวันที่ ต้นเดือนนะครับ ต้นเดือนที่ผ่านมา
ในวันที่พี่รู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงาน จากการใช้ชีวิตต่อสู้เพื่อเลี้ยงดูครอบครัว และวันหนึ่งพี่เริ่มรู้สึกว่าพี่ท้อทรัพย์สิริยินดีต้อนรับพี่เสมอครับ พี่มาหาน้องๆที่นี่ น้องๆเต็มใจและยินดีอย่างยิ่งที่จะช่วยเหลือและประคับประคองให้พี่ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยดี
สวัสดีครับ พงษ์จากเขากันสระแก้วครับ
มาจากสระแก้วเลยวันนี้
ครับผม
ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มา
ครับผม
โอ้โหอีกแล้วครับท่าน วันนี้ มาขอซ้อมมือที่ร้าน
ครับผม
จริงๆต้องเรียกได้ว่าพี่พงษ์เนี่ยก็ เป็นอีก พี่ท่านหนึ่งที่เรา รักใคร่กัน มาเรียนทรัพย์สิริวิทยาเนาะตอนนั้นเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้ก็แวะมาซ่อม
ครับผม
แล้ววันนี้ จะนอนที่ร้านด้วย
ใช่ครับ
เราก็เลยปรับแผนกันว่า เดี๋ยว คงไปเช่าห้อง รายวันให้พี่พงษ์นอนได้สบายกว่านอนที่ร้าน ไม่ต้องเดี๋ยวดูแลให้ ตอนนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องเครื่องดีกว่าครับ ตอนนี้ทำรุ่นไหนอยู่พี่
เคียวริสึครับ
เกียวริสึ
SRE 2420
อ๋อ ก็คือเครื่องเอามาทำใหม่
ครับผม ตรวจเช็คล้าง เช็คระบบ ให้ใช้งานได้ปกติครับ
ตอนนี้
ตอนนี้
พี่
เปลี่ยน ล้างคาบูแล้วเปลี่ยนชุดผ้าปั๊ม แต่ว่าล่อติดแล้วครับแต่ว่าใส่คาบูยังไม่ติด
โอเค เป็นไงบ้างพี่จำวิชาได้ไหม
จำได้ครับ
แล้วก่อนนี่หน้านี้ก็คือไปวิ่งแกร็บ
ใช่ครับ
วิ่งแกร็บ
ครับผม
แล้วตอนนี้ว่าง2 วัน
ใช่ครับ
จะมาจะไปกลับมันก็ใช้เวลา
ครับผม
ขอนอนที่ร้าน
ครับผม
โอเคก็ยินดีต้อนรับครับ แต่ว่าที่ร้านก็ไม่ยอมให้พี่ได้ลำบากอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะหาห้องดีๆให้นอนพัก และภารกิจของเราคือต้องพาพี่พงษ์ไปหาที่พักให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าพี่ขอนอนที่ร้านเรารู้สึกว่ามันร้อนเกินไป และคงไม่สะดวกกับพี่แน่ๆ จึงพากันไปเปิดห้องก่อนครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เราก็อยู่ห้องเช่ารายวันมาพี่พงษ์ไป พาไปห้องพักก่อน เนี่ยไปห้องพักก่อนไปเปิดห้องนอนก่อน เปิดห้องนอนก่อนนอนดีๆเลยเนาะพี่เนาะ จะได้
โอ้ลำบากมาก
ไม่ลำบากไม่ลำบากหนีร้อนมา
ใจมาก
ผมต้องเป็นที่เย็นๆให้พี่ บอกไม่เป็นไรพี่นอนห้องแอร์เย็นๆแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ไปลุยงานกัน
ครับผม
เดี๋ยวดูแลให้ไม่ต้องห่วงเลยมาไกล มาไกล ไม่รู้ห้องจะว่างหรือเปล่านะที่นี่ เรามึนมานะตอนเนี้ย ติดต่อห้องเช่าตรงไหนไม่รู้เนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า ติดต่อห้องเช่าตรงไหน ข้างในใช่ไหม ตรงไหนตรงไหน เดี๋ยวมานี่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  พี่ติดต่อห้องเช่าตรงไหนพี่โอเค พี่หวัดดีครับ ตรงไหน ห้องเช่ารายวันสักคืนหนึ่งพี่
ครับเอาเป็นห้องแอร์หรือว่าห้อง
เอาห้องแอร์เลยพี่
แอร์500มาจำกุญแจไว้200เป็น
ได้ครับได้ครับ
เที่ยงพรุ่งนี้นะครับ
ได้ครับ เช็คเอาท์ตอนไหนนะพี่
เที่ยงครับ
เที่ยงนะ ต้องเอาบัตรประชาชนไหมพี่ ไม่ต้องนะโอเค พี่พงษ์จำได้นะมานี่ถูกนะโอเค เดี๋ยวก็กลับไปร้านก่อน ไปตั้งหลักแล้วก็เดี๋ยวมานอนคืนหนึ่ง พรุ่งนี้ก็ไปร้านก็สัก 8:30 นก็ได้พี่ นอนห้องแอร์เย็นๆนะเปิดแอร์เย็นๆ
เดินขึ้นบันไดนะครับตามหมายเลขห้อง
ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณพี่พงษ์นะ ไปกลับร้านกลับร้าน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านต่อ เข้าร้านก่อน
และนี่แหละครับชีวิตที่หัวหน้าครอบครัวต้องแบกอะไรหลายๆอย่างครับผมเข้าใจเรื่องนี้ดีครับและผมอยากให้พี่พงษ์นึกถึงน้องๆทรัพย์สิริเสมอว่าวันหนึ่งพี่ประสบปัญหาเหตุการณ์แบบนี้พี่ยังมีพวกเราอยู่ข้างหลังเสมอครับสู้ต่อไปนะครับพี่พงษ์และเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ